ไม่เห็น ปัน
ติดหัว จบแล้ว มันเป็นกำแพงไททันแล้ว
ข้ามหน่อยครับ
ป๊อปป๊อป ได้ปะ เดินไปเลยจ้า ได้ครับเดินได้ครับ
ไม่ใช่มันขาว ตรงนี้ไม่ยืน
ฝั่งนู้นฝั่งทางเดินนะครับ
ตรงนี้ไม่ยืน
ฝั่งนู้นฝั่งทางเดินนะครับ ฝั่งนู้นฝั่งทางเดินนะครับ ช้อนหลัก หน้าข้างนี่ ทางรถเข็นข้างหลังครับรถเข็นครับ ป๊อป ช้อนอะไรอย่างนั้นอ่ะ มุมกล้องอ่ะ มุมกล้องเราอ่ะ เปิดทางเดินรถเข็นเปิดทางรถเข็นนะครับ
ขยับน้อยลง เดี๋ยวหมดร่วง โอ้โหเราวีดีมากเลยครับเนี่ย ถ่ายได้
เชิญผมมา
ต้องปลาหมึกของเรา
อ้าวเจนนี่ ขอทางให้น้องเดินหน่อยอยู่
ทางให้น้องด้วยนะ ทางให้น้องด้วยนะครับ